Prime E Truck ผนึกกำลัง DeepWay แบรนด์หัวลากไฟฟ้าล้ำสมัยพลิกโฉมโลจิสติกไทย เปิดตัวรถหัวลากไฟฟ้าอัจฉริยะรุ่นใหม่ DeepWay Star ซิกซ์ บาย โฟร์
ในในส่วนของการตลาดของ DeepWay ตัวนี้นะครับ เราค่อนข้างมั่นใจในตัว Product ของเราว่ามีความแตกต่างกับรถไฟฟ้าที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับ ถึงแม้ราคาอาจจะสูงนะครับ แต่ในเรื่องของความคุ้มค่าเนี่ยเกินราคาไปมากเลยครับ ดังนั้นปีนี้นะครับเราคาดหวังยอดขายอยู่ที่ หนึ่งร้อย คันนะครับ ด้วยราคา หกล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทเนี่ยครับ และเรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับร้อยคันแรก ส่วนลด สามแสน บาท เหลือ หกล้านสองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ เราเชื่อว่าด้วยราคาด้วยคุณภาพตลาดจะไปได้แน่นอนครับ จุดเด่นเลยนะครับ รถตัวนี้จะออกแบบมาบนแพลตฟอร์มไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่างจากรถไฟฟ้าหัวลากปัจจุบันที่ถูกพัฒนาขึ้นมาจากรถที่เป็นน้ำมันและแปลงมาเป็นไฟฟ้านะครับ ดังนั้นการออกแบบต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะช่วงล่างเนี่ยจะต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ รถหัวลากไฟฟ้าในปัจจุบันเนี่ยแบตเตอรี่จะอยู่หลังรถ แต่ของเราถูกออกแบบมาเป็นแพลตฟอร์มแบตเตอรี่ที่อยู่ด้านล่าง และขนาดของแบตเตอรี่จาก สี่ร้อย มาเป็น หกร้อย เนี่ยทำให้ขับขี่ได้ไกลกว่าถึง สอง เท่าเลยทีเดียวนะครับ รวมถึงกำลังที่มากกว่านะครับ เสถียรกว่า และทำให้ประหยัดในระยะยาวมากกว่าครับ